นี่ครับบรรยากาศเช้านี้ อันนี้เวลาแปดโมงสี่สิบสี่ ตีเบ็ดไว้สองคัน ได้ปลามาแล้วหนึ่งตัว คันนี้ตีตอน แปดโมงครับ ลอกวินแคส นี่ ผลงาน หนึ่งตัว ปลาอะไรไม่รู้ ใหญ่อยู่นะครับเนี่ย สามโลได้ สามโลกว่า นี่หาง นี่ ใหญ่นะครับเนี่ยมองในกล้องเหมือนจะเล็กเลย กินเบ็ด จะถ่ายให้ดูตอน ตอนปลากินก็ ถือไม่ถนัดครับ แต่ใช้ได้ใหญ่ นี่ อีกคันนู้นตีตอนเจ็ดโมงครึ่งยังไม่ทำงานเลย ไม่รู้เพื่อนๆมองออกป่ะ แต่น้ำสวยมากน้ำใส แต่ปลาหมึกไม่ค่อยมี ได้หมึกเหยื่อมาสองตัวตีไปได้ปลาตัวหนึ่งก็โอเค เหลือหมึกไซส์ใหญ่อยู่สองตัว ให้ดูบรรยากาศครับ โอเค